วันนี้ชวนลูกดอก ไปเที่ยวบ้านเกิดที่อยู่บนภูเขา ลูกดอกวันนี้นายไปเที่ยวบ้านเกิดของฉันที่อยู่บนภูเขากับเพื่อนๆของเราได้ไหม
ได้สิ นี่ฉันแต่งตัวรอแล้วเนี่ย ก็เธอนัดฉันไว้แล้วไง
ก็ใช่ไงวันนี้ฉันแต่งตัวเป็นไง
เฮ้ยเราธีมสีเดียวกันเลยอ่ะ ฉันให้เกียรติบ้านเธอมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ได้ข่าวว่าบ้านเธออยู่บนเขา แต่ไม่รู้ว่าจะหลังใหญ่แค่ไหน เอาไปกับใครอ่ะ
รับเพื่อน
อ๋อ
เราไปกับเพื่อน นี่ไงเพื่อนๆเรา
บอส ไป ขึ้นรถกัน นานาขึ้นรถ
วันนี้พวกเราเนี่ยแต่งตัวดีกันทั้งนั้นเลยเนาะ
นั่นสิ
ดูดีมีชาติตระกูล
นั่นน่ะสิ
พวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วก็แถมแบบว่า พวกเรายังสนิท อุ้ยฉันเกือบเข้ามาในจากุซ่า
ไม่เอาแล้วไม่อยากมีเรื่องนะ
ฉันจะบอกนะว่าฉันเป็นองค์หญิง เชื่อไหมเป็นองค์หญิงจริงๆ
เชื่อก็ได้
เพราะอะไรหรอ
นะ
เพราะอะไรหรอ
ก็ดูจาก
อ๋อ
โอ้ยชนแล้ว
ดูจากอะไรหรอ
ดูจากการแต่งตัวผิวพรรณ ดูดีมีชาติตระกูลไง
ใกล้ถึงแล้วขับไปอีกนิดนึง อ๋อเลย
อะไรอ่ะจำทางบ้านตัวเองไม่ได้เนี่ย
เหยียบคันเร่งเร็วไปหน่อยน่ะเลย
โอ้ขึ้นเขาแล้วอ่ะ
ฉันคิดว่าลูกนี้ฉันเล็งไว้แล้วว่าลูกนี้พวกเราจะตายไปด้วยกัน
ไม่ ฉันไม่อยากตาย โอ้ โอ้ฉันจะตายในชุดสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เอางานศพจะได้ดูดีไง
โอ้ ไม่ มาเที่ยวบ้านเธอนะไม่ตายนะ โอ้ที่นี่เหรอเนี่ย โอ้โห โหอลังการมาก
ใช่
โอ้ยใหญ่โตมโหฬารอย่างกับวัง
ก็วังไง
โอ้โห โอ้ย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  โอ้โห ลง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 โอ้โหหัวแตกแล้วเนี่ย ที่นี่บ้านเธอเหรอเนี่ย
ใช่แล้วบอส
เฮ้ยลงจะเข้าไปไหนจะเข้าไปถึงไหน มันเข้าไม่ได้นะบรูโน่
ถึงแล้วพวกเรา
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าพ่อแม่ฉันเกษียณแล้วนะ
เหรอแล้วเขาไปไหนอ่ะ
เขาไปเที่ยวอังกฤษอยู่น่ะ
อ๋อ
ตอนนี้พี่น้องฝาแฝดฉันกำลังครองราชย์อยู่อะสิ
ของราชอยู่เหรอ
นี่คือโต๊ะกินข้าวนะ
โอ้โห
ดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
มันคืออะไรเหรอ
ห้องของ พี่น้องฝาแฝดฉันเอง
อืม
แล้วก็ ห้องตรงข้ามก็จะเป็นห้องนอนของฉันเอง
อ๋อทำงานที่นี่อ่ะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ เอ้ยตรงนู้น ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำที่ใหญ่มากๆนี่
ไหนโอ้โห ว่าบ่อจระเข้
สวยเนาะ
อืม
เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะ
ว่าทำไมตามตรงประตูตรงหัวบันไดทำไมต้องมีรูปแบบ
ชุดฉันก็มีชุดนายก็มีไม่ใช่เหรอเนี่ย
แมว เหรอ
เพราะว่ามันคือสัญลักษณ์ของราชวงศ์ยังไงล่ะ
อ๋อโอเค โอ้ยกว้างขวางมากเลย อืม
ตรงจะเป็นโถงทางเดิน
มีคนอยู่บ้างไหมเนี่ย
มีคนรับใช้ฉันเอง
สวัสดีครับคุณหนูกลับมาแล้วเหรอครับ
ใช่
ไม่ได้กลับมาที่นี่นานเลยนะครับ
ชวนเพื่อนมาด้วย
อ๋อครับ ยินดีครับ เชิญตามสบายเลยนะครับ
แล้วก็ฉันลืมไปว่าที่นี่มี
อ่ะ
แมว
โอ้ย เลี้ยงแมวด้วย อืม
แล้วก็ ฉันจะพาไปดูข้างบนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเพื่อนๆก่อนเขาวิ่งช้ากันหน่อย ตอนนั้นในชุดกระโปรงแบบนี้ฉันไม่ค่อยอยากจะวิ่งมากเท่าไหร่เลย มันดูไม่เป็นราชวงศ์มากเท่าไหร่นะเพราะว่า แถวๆเนี้ยเขาห้ามวิ่งกันเยอะนะ
ต้องค่อยๆเดินใช่ไหม
ต้องค่อยๆหน่อย
จะมาวิ่งใช่ไหม เสียมารยาทใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่นี่มันเป็นราชวงศ์ใช่ไหม
ไปไหนอีกเนี่ย
ไปดูข้างบน
ปะ อ๋อ โอ้โห นี่โต๊ะกินข้าวเหรอเนี่ย
ใช่แล้วก็นี่ครับฉันอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณหนูกลับมาแล้วเหรอคะใช่แล้วก็ชวนเพื่อนมาด้วย
สวัสดีครับ อ๋อนี่แม่บ้านเหรอเนี่ย
ทำตัวตามสบายเลยนะจ๊ะ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะไปไหนต่อ
ไปดูตรงนู้น
โห
มี คนใช้อีกคนหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะคุณหนู กลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะ
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะจะให้จัดเตรียมอาหารเย็นไว้ให้ไหมคะ
ยังอ่ะเพราะว่า ฉัน จะ เช้าเย็นกลับน่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ไปดูเฮลิคอปเตอร์ไหม
เฮลิคอปเตอร์ล่ะ ฮะ
ก็เฮลิคอปเตอร์ไงอยู่หน้าบ้านน่ะ
เฮลิคอปเตอร์ล่ะ พูดเป็นเล่น บ้านเธอมีเฮลิคอปเตอร์เหรอ
มีพาไปดูไหมล่ะ
ไม่จริงเหรอไม่มี ขับเข้ามา
ปล่อยแมวก่อน
มีขับเข้ามาไม่เห็นเลย
ฉันไม่ได้โม้
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย
มันถ้าอยากรู้นะกะก็ไปดูไหมล่ะ
ก็ไปสิ
แต่ขึ้นขี่ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันขับไม่เป็น
อ้าวแล้วคนขับแล้วขับใครขับอ่ะนะ
พ่อแม่ฉันชอบมาขับอะแต่ฉันขับไม่เป็น
อ๋อเหรออ๋อ
ฉันพามาดูใกล้ๆแล้วกัน
ไหนอ่ะ เฮ้ยของจริงอ่ะโหสุดยอดเลย รวยจัดฮะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
เป็นไงเป็นไง
ขึ้นไปนั่งได้ไหมขอขึ้นไปนั่งได้ไหมแต่ว่า
ไม่ได้
ฮะขอ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้หรอกนะ
ขอเข้าไปดูข้างในอ่ะ
มันแพงมาก โอเค
อืมข้างในหรูหราเนี่ยอืม โอเคโอเค อืม ครั้งหน้ามีโอกาสฉันคงต้องได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองสักหน่อยอ่ะเนี่ย
รอพ่อแม่ฉันกลับมาจากอังกฤษก่อนก็แล้วกันนะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวฉัน พาทัวร์เพิ่มแล้วกันนะ นี่ฉันจะขับไปตรงนู้นนะฉันจะไปซื้อของด้วย
หืม
ซื้อของ
ซื้อของที่ไหน
เอาก็ร้านใกล้ๆนี่แหละ
โอเค